รีวิว ซื้อของด้วยงบ0บาท ทำยังไงไปดู ข้าวไข่เจียวกุ้ง ราคา 42 บาท แต่จ่าย 0 บาท อคาเฟ่อร่อยถูกใจ จัดไปเลยแก้วใหญ่ ราคา 45 บาท แต่จ่าย 0 บาท และทั้งหมดนี้ก็จ่าย 0 บาท 0 บาท
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
แค่รวม point บัตรทุกใบที่มีหรือ point partner ชั้นนำใช้แทนตังช็อปได้ทันทีทั้งหมดนี่ใช้แค่ point โอ้โห Amazing รวม point ได้เยอะเกินช็อปได้เลยในแอป Amaze ช็อปเสร็จก็นอนรอที่บ้านชิวๆ ของมาส่งถึงที่ส่งฟรี โอ้โห Amazing นี่สินะ อิ่มจังตังอยู่ครบ สรุปแอปจริง สั่งได้จริง หมดหนี้แค่0 บาท เพราะใช้ point จ่ายแทนเงินสด หรือใช้เป็นส่วนลดร่วมกับ True Money เงินสดและบัตรเครดิต Amaze แอปรวม point ชั้นนำ ใช้แทนตัง สั่งร้านดังได้เลย ทั้ง 7-Eleven Lotus และแบรนด์ดังในแอป ดาวน์โหลดตอนนี้รับคูปองส่วนลด และสิทธิพิเศษ มูลค่ารวมกว่า 10,000 บาท เช่น สั่งเซเว่นครบ 150 ลด 30 บาท ของแท้ของดีไม่มีจี้แน่นอน โอ้โห Amazing เพราะมี partner ธนาคารและร้านค้าชั้นนำทั้งนั้นนะ แฮ่